วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐ ภายใต้พระนพดลมหาเศวตฉัตร ทรงเปล่งพระธรรมิกราชวาจา ในท่ามกลางมหาสมาคม เป็นพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ธรรมตามพระราชดำรัสนั้น มีความหมายกว้างขวางและลึกซึ้งยิ่ง และครอบคลุมถึงทศพิธราชธรรม ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติ10 ประการสำหรับผู้ครองแผ่นดินตามโบราณราชประเพณี
ในข้อ10นั้นได้มี ประโยคหนึ่งที่สำคัญ และเป็นการแสดงถึงเจตนารมณ์หรืออุดมการณ์ของพระมหากษัตริย์ไว้ก็คือว่าอวิโรธนัง แปลตามคำว่าความไม่ขละธรรม หรือแปลตามความหมายตามปกติก็คือการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรม นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ท่านได้ถือปฏิบัติตลอดมา
ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นท่านทั้งหลายฝึกหัดให้เป็นคนกล้า คือกล้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปโดยความถูกต้อง ทั้งตามกฎหมายและศีลธรรม โดยไม่หวั่นไหวต่ออิทธิพลหรืออคติใดๆทั้งหมด ให้เป็นคนที่มั่นคง มีความสุจริตในสัตย์สุจริต และความถูกต้องตามทำนองครองธรรม ไม่ปล่อยให้ความสุจริตยุติธรรมถูกข่มดีให้มัวหมองได้
อันนี้อาจจะมีปัญหาถามว่าการปฏิบัติตามให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะไม่พอหรือผมว่าไม่พอครับเพราะกฎหมายนั้นไม่สามารถจะปฏิบัติไม่สามารถจะบัญญัติไว้ครอบคลุมทุกเรื่องก็คนที่ไม่มีคุณธรรมหรือจริยธรรมก็จะหาทางหลีกเลี่ยงเพื่อหาประโยชน์ใส่ตนโดยเรียกว่าหาช่องว่างของกฎหมายบ้างเอากฎหมายนั่นเองไปเอาเปรียบคนอื่นโดยถือว่าตนทำโดยที่ไม่ผิดกฎหมาย
สำหรับท่านที่ใช้วิชากฎหมาย ย่อมกินความถึงการรักษาความเป็นธรรม ไม่บิดเบือนความหมายของตัวบทกฎหมาย เพื่อประโยชน์ของตนเองด้วย ความซื่อสัตย์สุจริตจะเป็นเหมือนเกราะคุ้มภัยแก่ท่านตลอดไป ดังบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่า สุจริตคือเกราะบังสาดพ้อง
ถ้าหากว่าเรา ยึดถือ แบบฉบับของท่าน ยึดถือความยึดมั่น ในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมเนี่ยเป็นแบบฉบับในการดำเนินชีวิตและในการบริหารราชการแผ่นดินและไม่ว่าในเรื่องอะไรใดทั้งสิ้นประโยชน์สุขก็จะตกแก่เราเอง